รับทราบกันไปแล้วนะคะถึงรายชื่อของคณะรัฐมนตรีนายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะเป็นครม.ที่เรียกกันสั้นๆว่าครม.ประยุทธ์หนึ่งค่ะได้เห็นรายชื่อทั้งหมดสามสิบสองรายชื่อนะคะเป็นนายทหารประมาณหนึ่งในสามนะคะซึ่งเป็นผู้นำเหล่าทัพนายทหารระดับสูงเข้ามารับตำแหน่งคณะรัฐมนตรีด้านหนึ่งก็มีความเห็นออกมานะคะว่าน่าจะช่วยเสริมสร้างเอกภาพในการทำงานร่วมกันระหว่างคณะรัฐมนตรีคสช.และสนช.แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความเห็นนะคะว่าอาจจะทำให้การแยกบทบาทระหว่างคณะรัฐมนตรีและคสช.เป็นไปได้ยากแต่ภาพรวมที่ได้เห็นขณะนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคะถึงบทบาทของผู้นำเหล่าทัพและบทบาทของกองทัพที่มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ อีกด้านหนึ่งก็อาจจะมีการตั้งคำถามถึงโผในการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีรายงานว่าเสร็จสิ้นแล้วด้วยนะคะความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นของโผโยกย้ายนายทหารติดตามจากคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบค่ะ
ค่ะคุณณัฐฐาคะมีเหตุและมีผลรองรับชัดเจนค่ะว่าการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปีนี้เสร็จสิ้นแล้วค่ะและเป็นที่คาดการณ์กันค่ะว่านายกรัฐมนตรีจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยในเร็วๆนี้และตามกรอบเวลาก็คาดว่าอาจจะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในต้นเดือนกันยายนนี้ค่ะ สำหรับบัญชีรายชื่อแต่งตั้งโยกย้ายประจำปีนี้ตำแหน่งที่สำคัญคาดว่าพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดอาจเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกเสียชัยดิษฐกุลเสนาธิการทหารคาดว่าจะเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกน่าจะโยกไปเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหม กองทัพบกคาดว่าพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผบทบอาจจะได้ขึ้นเป็นผบทบ โดยมีห้าเสือทบคือพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะผู้ช่วยผบทบขึ้นเป็นรองผบทบพลโทฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขรองเสทบอาจขึ้นเป็นเสทบ ขณะที่พลโทธีรชัยนาควานิชแม่ทัพภาคที่หนึ่งและพลโทปรีชาจันโอชาแม่ทัพภาคที่สามน่าจะได้ขึ้นเป็นผู้ช่วยผบทบ ขณะที่พลโทกัปนาถรุดดิษฐ์คาดว่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งพลโทจารุเกียรติชัยวงศ์อาจจะเป็นแม่ทัพภาคที่สอง พลโทสาธิตพิธรัตน์อาจจะเป็นแม่ทัพภาคที่สาม ส่วนพลตรีปาการชลยุทธรองแม่ทัพภาคที่สี่น่าจะได้เป็นแม่ทัพภาคที่สี่ ขณะที่กองทัพเรือคาดว่าพลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวานิชผู้ช่วยผบทรอาจได้ขึ้นเป็นผบทรส่วนกองทัพอากาศคาดว่าพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งเสทอน่าจะเป็นผบทอ ส่วนที่บอกว่ามีเหตุและมีผลรองรับชัดเจนนั้นประเด็นสำคัญคือเจตนาในการลดขั้นตอนการพิจารณาปรับย้ายนายทหารประจำปีกับฝ่ายการเมือง และที่สำคัญก็เพื่อให้เป็นผลดีต่อการส่งมอบอำนาจระหว่างผู้บัญชาการเหล่าทัพคนเก่ากับคนใหม่ การแต่งตั้งยกย้ายนายทหารประจำปีครั้งนี้ถือว่าเป็นช่วงสถานการณ์ที่ไม่ปกตินักเนื่องจากการพิจารณาปรับย้ายอยู่ในช่วงรอยต่อในการจัดตั้งรัฐบาล แม้พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ปลัดกระทรวงกลาโหมเคยระบุไว้ก่อนหน้านี้ว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการพิจารณาปรับย้ายเพราะแต่ละเหล่าทัพจะมีคณะกรรมการพิจารณาการปรับย้ายเพื่อเสนอมายังกระทรวงกลาโหมและต้องผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะกรรมการปรับย้ายนายทหารชั้นนายพลตามพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมซึ่งตามโครงสร้างของกฎหมายจะมีคณะกรรมการรวมเจ็ดคนและกำหนดให้องค์ประชุมเห็นชอบบัญชีปรับย้ายคือสี่ในเจ็ดคน ดังนั้นการพิจารณาปรับย้ายในช่วงก่อนมีครม.หรือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จึงไม่ส่งผลใดๆและหากการพิจารณาปรับย้ายจะเสร็จสิ้นก่อนก็ถือว่าหัวหน้าคสช.ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีภายใต้คำสั่งคสช.อยู่แล้วจึงสามารถดำเนินการตามกระบวนการปรับย้ายได้ แต่เมื่อมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็จะเป็นการปรับย้ายนายทหารที่มีความสมบูรณ์ตามกฎหมายมากยิ่งขึ้น แต่ก็มีข้อสังเกตเกิดขึ้นค่ะว่าการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายอันเป็นช่วงรอยต่อของครม.กับคสช.มีเจตนาให้แล้วเสร็จเร็วขึ้นเนื่องจากจะเป็นการลดขั้นตอนที่ต้องพิจารณาร่วมกับฝ่ายการเมือง เพราะการปรับย้ายที่ผ่านมาจำเป็นต้องสอบถามและประชุมร่วมกับฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ดังนั้นเมื่อแล้วเสร็จในกระบวนการจัดตั้งครม.ตามรถแมพคสช.แล้วก็ต้องติดตามบัญชีปรับย้ายทหารประจำปีค่ะว่าความลงตัวของบุคคลกับโครงสร้างนั้นจะยังคงเอกภาพในกองทัพหรือไม่ เพราะนั่นย่อมหมายถึงเอกภาพของคสช.ทั้งคสช.เดิมและคสช.ที่ต้องแต่งตั้งเพิ่มตามจำนวนที่กำหนดไว้ด้วย